สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้กะนะครับ จากทีมงานรถดำซิ่งนะครับ อันนี้กะเนี่ยครับ
แนะนำตัว
เจ้าของนะครับนะครับ
แนะนำตัว
วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ รถ DC หกสิบนะครับ ติดลมนะครับฟอร์ดครับ เก้าสิบห้าแรงนะครับ มาดึงนะครับ จะไหวไหมนะครับ เนี่ยครับคนขับรถนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวจับจะใจใหญ่นะครับ ไกด์โมนิฟายนะครับ อ่าไกด์โมนิฟายนะครับดูนะครับ รถกับตัวคนนี่โอ้โหห่างกันมากเลยนะครับ หลบซ้ายหลบขวาครับดูครับ เขาจะทำยังไงในการต่อนะครับ
ซ้ายพุ่นซ้ายพุ่นเออตัวแนะนำข่อยกว่าในตู้แนะนำข่อยมาดู
นี่
โอ้ย
อันนี้เสียเอครับ เสียเอรถดำนะครับคันนี้นะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ
แนะนำนะ
เยี่ยมตัวไปเลยแต่ว่าไม่ต้องเดินตัวเลย
บ่ต้องได้สลดดึงเงี้ยดึง
ครับเริ่มแล้วนะครับ ดึงเลยครับโอ้โหครับ ดึงเลยนะครับโดย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ DC หกสิบ นะครับ ดันขึ้นไหมครับ เอาครับ โอ้โหครับมาแล้วครับ พอพอพอครับโอ้โหครับ แรงจริงๆครับ เก้าสิบห้าครับฟอร์ดเก้าสิบห้าครับ เก่านอกครับ คันนี้นะครับ แรงครับ จากไกด์โมนิฟายครับ เยี่ยมครับสุดยอดนะครับอ้าว ขอจบคลิปนี้ นะครับวันนี้ก็เดี๋ยว ค่อยมาใหม่นะครับมาดูกันใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเออ